ครับ อันนี้จะมาบอกวิธีการลงนะครับ ลง Driver Printer ของ ซีร็อค ห้าสามสามห้า นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยครับผม เป็นดาวน์โหลด ซีร็อค ห้าสามสามห้า นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ตรงนี้เราเข้าไปเลือกเป็น Windows Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ Apply Filter ไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลือกเป็น พี ซี แอล หก นะครับ หกสิบสี่ บิต กดติ๊กโอเค แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยครับ อันนี้ไฟล์จะไปเก็บไว้ในที่ My Download นะครับ Drive C นะครับ ครับผมเนี่ยเข้ามาใน My Download Double Click Install ได้เลยครับผม ครับ กด Accept นะครับ กดลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็เลือก ไอ พี นะครับ ไอ ซี พี ไอ พี ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดู ไอ พี ที่เครื่องถ่ายนะครับ ว่าหมายเลขอะไรนะครับ อ่า อันนี้มาตัดมาที่เครื่องถ่ายนะครับ วิธีการดู ไอ พี นะครับ ให้กดปุ่ม Machine Status ซ้ายมือด้านล่างนะครับ แล้วก็ก็จะเห็น ไอ พี ละ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองสองห้า นะครับ จำเลขนี้ไว้นะครับ เราจะเอาเลขนี้ไปใส่ตอนที่เราลงปรินเตอร์ในคอมพิวเตอร์เรานะครับผม ครับ อ่า นี่ตัดมาที่คอมพิวเตอร์เราละ เราก็ใส่เลข ไอ พี เมื่อสักครู่นี้ครับ ใส่เข้าไปเลย เลือกเป็น ห้าสามสามห้า นะครับ พี ซี แอล หก นะครับผม โอเค อันนี้ก็รอเครื่องแล้วลงโปรแกรมนะครับผม ครับ ตรงนี้เนี่ย หลังจากที่เราลงตรงนี้เสร็จเนี่ย กด finish ได้เลยนะครับ เราต้องไปเซตหน้ากระดาษก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่อง printer เนี่ย driver มันจะลงเป็นกระดาษ letter นะครับ เราต้องเปลี่ยนไปเป็น เอ สี่ ก่อน ไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Device and Printer นะครับ ครับ เราก็เลือกเครื่องถ่ายที่เพิ่งลงนะครับ พี ซี แอล หกห้าสามสามห้า คลิกขวา Printer Property นะครับ กดเข้าไป ไปที่ Advanced ครับ ไปที่ Printing Default อ่า เห็นไหมครับ มันจะเป็น แปดจุดห้า คูณ สิบเอ็ด Letter เราเปลี่ยนเป็น เอ สี่ ให้หมดทั้งบนทั้งล่างนะครับ เป็น เอ สี่ นะครับ เป็น เอ สี่ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนตรงนี้ปริ้นไม่ออกนะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็น เอ สี่ ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม กดโอเค เปลี่ยนเป็นกระดาษหน้าเดียว Apply โอเค โอเค เสร็จแล้วครับ